ถ้าพลเอกประยุทธ์กลับเข้ามาในพรรคพลังประชารัฐเพื่อไทยก็จะแลนสไลด์จริงแหละครับเพราะตัวของพลเอกประยุทธ์คือหายนะของพรรคพลังประชารัฐ ถ้าพลเอกประยุทธ์กลับเข้ามาในพรรคพลังประชารัฐ มิ่งขวัญแสงสุวรรณลาออก กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสกับ พรรคเพื่อไทย สามมิตรไปพรรคเพื่อไทย สันติพร้อมพัฒน์ไปพรรคเพื่อไทย ปากน้ำย้ายไปพรรคเพื่อไทย หมดพรรคแล้ว ก็จะเหลือเฉพาะชัยวุฒิกับเสี่ยเฮงอยู่กับประยุทธ์กับพลเอกประวิตร น้องพลเอกประวิตร พลตำรวจเอกพัชรวาทก็จะฟัดกับประยุทธ์เต็มที่ พรรคระส่ำระสายสุดท้ายแพ้การเลือกตั้งแบบรูดมหาราชแพ้แบบราบคาบ เพื่อไทยก็จะ แลนสไลด์จริงแหละครับ ไม่ได้แลนสไลด์ พรรคการเมืองฝ่ายค้านแลนสไลด์นะครับกลายเป็น เพื่อไทยแลนสไลด์ตัวจริง เพื่อไทยก็จะได้คะแนนนะครับทะยานขึ้นไป280 290บางครั้งอาจจะทะลุ300เป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มีเสียงเกินกึ่งหนึ่ง เพราะตัวของพลเอกประยุทธ์คือ หายนะของพรรคพลังประชารัฐนะ หายนะของพรรคพลังประชารัฐคือประยุทธ์ พลังประชารัฐถีบประยุทธ์เดินเกมถีบประยุทธ์ออกจากพรรคพลังประชารัฐได้ ก็ถือว่าพลังประชารัฐนั้นเขาเดินมาใน แนวทางที่ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าประยุทธ์กลับมาเนี่ยสถานะความเป็นผู้นำของพลเอกประวิตรก็จบเฮนะครับเพราะตอนนี้พลังประชารัฐเขากำลังแต่งตัว ได้ดีความเป็นพลเอกประวิตรถึงแม้ว่าจะอยู่ในกลุ่ม3ป.มากับพลเอกประยุทธ์แต่พี่น้องประชาชนคนไทยบางส่วนนะครับก็ไม่ได้รู้สึกเกลียดชังหรือเหม็นขี้หน้าพลเอกประวิตรนะครับ เขาดูพลเอกประวิตรเป็นคนน่ารักด้วย เหมือน ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์เนี่ยเขาก็มองว่าเป็นคนน่ารักและแกก็เป็นคน แสดงออกกับพี่น้องประชาชนแบบนักการเมืองนะส่วนประยุทธ์นอกจากไม่ใช่คนน่ารักแล้วยังน่าถีบอีกด้วยอันนี้ต้องขอใช้คำนี้เลย แล้วแสดงออกกับประชาชนเนี่ยก็เหมือนประชาชนเป็นทาสเป็นลูกน้องเป็นทหารใต้บังคับบัญชาทั้งขู่ทั้งเข็นทั้งกระโชกโฮกฮากแย่ครับแล้วดูอารมณ์ของประชาชนในช่วงที่ประยุทธ์ถูกพักการทำหน้าที่38วัน ประวิตรวงษ์สุวรรณมารักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่แทน38วันเนี่ย ทำได้ดีกว่าประยุทธ์ที่ทำมา8ปีอีกนะครับ นี่คือความรู้สึก ของประชาชน นั่นคือการบริหารงานทางการเมืองเนี่ย มันเหนือชั้นกว่ากันมากๆอันนี้ต้อง เล่าให้ฟัง ดังนั้นเมื่อประตูตายปิด ประยุทธ์อยากจะยูเทิร์นกับพลังประชารัฐซึ่งแสดงอาการลังเลเนี่ย เมื่อพลังประชารัฐปิดประตูตายเนี่ย มันก็เหลือแค่เพียงแค่สองทางเลือกนะครับ ทางเลือกที่หนึ่งก็ต้องใช้กำปั้นเหล็ก เพราะถ้าสถานการณ์เดินหน้าไปอย่างนี้นะครับ องค์ประกอบทางการเมืองเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามประยุทธ์ กับพรรครวมไทยสร้างชาตินี่มันแพ้เลือกตั้ง แพ้จริงๆครับ วันนี้ยังตั้งไข่ไม่ได้เลย คนที่นั่งอยู่ก่อนแล้วก็ไม่ยอมลุก ลูกน้องประยุทธ์จะไปนั่งแทนอย่างเสี่ยเฮ้งจะไปเป็นเลขาธิการพรรค แทนเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ย เอกนัฏพร้อมพันธ์ก็เป็นลูก ของกำนันสุเทพ เทือกสุบรรณและสุเทพเทือกสุบรรณก็เป็นเจ้า ความคิดครอบงำทางความคิดพลเอกประยุทธ์อยู่เป็นผู้ชี้นำทางการเมือง เป็นผู้ผลักดันประยุทธ์จนเป็นนายกรัฐมนตรีย่อมมีอิทธิพลเหนือกว่าเสี่ยเฮ้งซึ่งเข้ามาอยู่กับประยุทธ์จันทร์โอชาในภายหลัง ถึงแม้วันนี้จะติดกัน เหมือนอวัยวะชิ้นที่33ของพลเอกประยุทธ์ แต่ความที่ สุเทพครอบงำความคิดพลเอกประยุทธ์อยู่เนี่ย เมื่อสุเทพไม่ยอม เสี่ยเฮงก็ ไม่มีโอกาสนะครับเสี่ยเฮงเนี่ยสุชาติชมกลิ่นก็ยากที่จะมีโอกาสนั่งในตำแหน่งเลขาธิการ พรรครวมไทยสร้างชาติ มันก็อีหลักอีเหลือนะครับ เพราะพวกที่อยู่รวมไทยสร้างชาตินี่เขาอ่านสถานการณ์ขาด ว่าอย่างไงก็ตามประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีวันคืนกลับไปอยู่พรรคพลังประชารัฐได้แม้อยากจะกลับคืนไปมากขนาดไหนก็ตามเพราะพลังประชารัฐเขาปิดประตูตายแล้ว อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ รับประยุทธ์กลับคืนพรรคพลังประชารัฐอีกพลังประชารัฐก็แตกแล้วครับ แตกละเอียดเลย วันนี้เขาต้องการจะรักษาสถานะ ความมีสสหลังการเลือกตั้งของพลังประชารัฐ50ที่นั่งบวก และกำลังพยายามทะยานต่อไป ส่วน ของพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ เพิ่งนับสสได้ไม่ถึง15คนนะครับ <laughs> ซึ่งมันห่างไกลจากเป้าหมายที่ตั้งไว้80คนมาก แล้วกระแสก็ไม่ไหลด้วยสสกรุงเทพที่บอกว่าจะแห่กันไปอยู่รวมไทยสร้างชาติวันนี้ ชักจะยังไงยังไงล่ะครับ แตกบางคนก็จะไปกับเสี่ยบี จะไปอยู่พรรคภูมิใจไทย บางคนจะไปกับณัฐพลทีปสุวรรณ บางคนก็อยากจะไปกับมาดามเดียกลับคืนสู่พรรคประชาธิปัตย์ ก็เป็นอีหลักอีเหลือกัน นั่นคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คนที่จะไปกับพลเอกประยุทธ์ตอนแรกจะลงชื่อกันไว้เป็น10กว่าคน ตอนนี้เหลืออยู่แค่4คนเอง ไม่รู้4คนนี้จะยังจะไปกับพลเอกประยุทธ์ไหมไอ้สสกรุงเทพมหานครนี่ ก็ ท่านทั้งหลายครับสสก็ไม่ได้กินหญ้านะ ลงไปพื้นที่ หูก็ได้ยินนี่ครับถึงแม้ว่า จะเล่นละคร กอดคอรักใคร่กับประชาชนแต่ความจริงของประชาชนก็สะท้อนกลับมาว่ามันไม่ไหวแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาผู้แทนไปอยู่พรรคอื่นเถอะท่านสสไปอยู่พรรคอื่นเถอะเขาบอกตลอดท่านทั้งหลายครับ